ปตท.เดินหน้าโครงการลมหายใจเพื่อเมือง ปลูกต้นไม้ 100,000 ต้น สร้างพื้นที่สีเขียวให้กทม โดยโครงการนี้สนับสนุนเป้าหมายของกรุงเทพมหานคร ในการปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้น โดยปตท.จะร่วมปลูกต้นไม้ 100,000 ต้น ในพื้นที่ของปตท.และพื้นที่ของกทม โดยนำร่องพัฒนาพื้นที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 6 ซึ่งเป็นพื้นที่ของปตท.ที่จะพัฒนาใช้ประโยชน์และมุ่งให้เกิดพื้นที่สีเขียวควบคู่กันต่อไปในอนาคต สอดคล้องกับนโยบายการเชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวของกทม ทั้งนี้ นอกจากจะปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของปตท.แล้ว ยังร่วมกับกทม ปลูกในพื้นที่สวนสาธารณะ อาทิ สวนจตุจักร สวนรถไฟ และอีกหลายพื้นที่ที่สำคัญทั่วกรุงเทพ เพื่อช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ กักฝุ่นและมลพิษ รวมทั้งยังเป็นการช่วยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ปลูก ให้ร่มเงา และเพิ่มความน่าอยู่ให้กับสังคมเมืองอีกด้วย